เคยไหมครับ ที่บางครั้งเรารู้สึกว่าคนรอบตัว คุยยาก แปลก งง เอาใจไม่ถูก ทั้งในที่ทำงาน ในครอบครัว หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ใกล้ตัวเอง เราพยายามแล้ว พูดดีแล้ว อธิบายแล้ว แต่เหมือนอีกฝ่ายไม่เข้าใจสักที ความจริงอาจไม่ใช่ว่าเขาโง่ และก็ไม่ใช่ว่าเราฉลาดกว่า แต่เราแค่พูดกันคนละภาษาทางพฤติกรรมต่างหาก และวันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือที่ช่วยให้เราเข้าใจคนแทบทุกแบบบนโลกใบนี้ หนังสือที่ทำให้เราหายหงุดหงิดกับคนรอบตัว และจัดการความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นคือ วิธีเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่า Surrounded by Idiots สวัสดีครับ พบกับผมในรายการชีวิตมุมกลับ รายการที่เราจะชวนคุณมามองชีวิตจากอีกมุมหนึ่ง มุมที่อาจทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเข้าใจคนอื่นขึ้นอีกหลายระดับเลยทีเดียว หนังสือเล่มนี้เขียนโดย Thomas Erikson นักเขียนชาวสวีเดน ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์ และเป็นที่ปรึกษาองค์กรระดับโลก เขาใช้เวลาหลายสิบปี ศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ และสร้างโมเดลที่โด่งดังมากคือ ระบบสี 4 แบบ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ DISC Model แบบเข้าใจง่าย หนังสือเล่มนี้กลายเป็น bestseller ในหลายประเทศ ถูกแปลหลายภาษา และเป็นหนึ่งในหนังสือด้าน communication ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางที่สุดเล่มหนึ่ง ขอบคุณที่มาของเนื้อหาจากหนังสือ Surrounded by Idiots และผลงานของ Thomas Erikson ด้วยครับ ในตอนนี้เราจะพูดกันทั้งหมด 7 ส่วนใหญ่ ๆ คือ 1. ทำไมเราถึงรู้สึกว่าคนรอบตัวงี่เง่า 2. ระบบการจำแนกคนสี่สี แดง เหลือง เขียว น้ำเงิน 3. จุดเด่น จุดอ่อนของแต่ละสี 4. วิธีสื่อสารกับแต่ละสีแบบไม่ให้ปวดหัว 5. ตัวอย่างสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน 6. วิธีเอาไปใช้ในงาน การขาย ความรัก และครอบครัว 7. สรุปสิ่งสำคัญที่ควรจำ และสุดท้ายเดี๋ยวเราจะคุยกันถึงความรู้สึกของคุณด้วยนะครับว่า เนื้อหาวันนี้ตรงใจไหม และเจอสีไหนบ่อยที่สุดในชีวิตของตัวเอง เรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันเลยครับ มาทำความเข้าใจกันก่อนครับ ว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าคนรอบตัว งี่เง่า Thomas Erikson บอกว่า คนที่เราเรียกว่างี่เง่า ไม่ได้งี่เง่าหรอก แต่เขาแค่คิดไม่เหมือนเรา และเราพยายามคุยกับเขาด้วยชุดภาษา ความคิด และเหตุผลแบบของเรา เหมือนเราพูดภาษาไทย แต่เขาพูดภาษาจีน จะให้เข้าใจทันที มันก็ยากเป็นธรรมดา ดังนั้นถ้าอยากเอาตัวรอดจากความขัดแย้ง เราต้องเข้าใจมุมมองของมนุษย์ที่ต่างกันให้ได้ก่อน ระบบสี 4 แบบ หนังสือแบ่งคนออกเป็น 4 สีหลักๆ เพื่อให้เข้าใจง่าย 1. สีแดง ผู้นำ นักลุย ตรงไปตรงมา ลักษณะเด่น พูดเร็ว ตัดสินใจไว ชัดเจน มั่นใจสูง ชอบความท้าทาย ไม่ชอบคนช้า ชอบผลลัพธ์ ไม่สนกระบวนการ จุดอ่อน ตรงจนคนอื่นรู้สึกว่าโดนดุ หัวร้อนง่าย ข้ามขั้นตอน วิธีพูดกับสีแดง ตรงประเด็น สั้น กระชับ บอกข้อสรุปก่อน อย่าพูดเยินเยอะ อย่าเอาอารมณ์ไปปะทะกับเขา ตัวอย่างจริง ถ้าผู้จัดการเป็นสีแดง แล้วเราบอกว่า เดี๋ยวหนูลองหาวิธีดูก่อนนะคะ สีแดงจะหงุดหงิดทันที เขาต้องการคำตอบว่า ได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่ เดี๋ยวค่อยดูค่ะ 2. สีเหลือง สร้างสรรค์ สนุก เข้ากับคนง่าย ลักษณะเด่น มีพลังงานสูง ชอบพูด ชอบเล่า คิดไอเดียเก่ง ปรับตัวได้ดี มองโลกในแง่ดี จุดอ่อน ใจร้อนง่าย ทำหลายอย่างพร้อมกัน ลืมง่าย ไม่ค่อยจัดระบบ วิธีพูดกับสีเหลือง ใช้พลังบวก พูดเป็นกันเอง ชมในสิ่งที่เขาทำได้ดี ให้เขามีส่วนร่วม ถ้าต้องการงานต้องบอก deadline ชัดเจน ตัวอย่างจริง ถ้าคุณคุยกับสีเหลืองแล้วพูดน้ำเสียงเรียบๆ เอาวันนี้ไปทำให้ที เขาจะรู้สึกเฉยๆ ไม่ตื่นเต้น ไม่มีกำลังใจ แต่ถ้าคุณพูดว่า โครงการนี้เหมาะกับคุณเลย ลองช่วยคิดไอเดียหน่อย สีเหลืองจะติดเครื่องทันที 3. สีเขียว ใจดี อดทน เข้าถึงง่าย รักความสงบ ลักษณะเด่น ฟังเก่ง ใจเย็น ชอบช่วย ไม่ชอบปะทะ รักษาความสัมพันธ์ดีมาก จุดอ่อน ตัดสินใจช้า ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเร็ว วิธีพูดกับสีเขียว ค่อยเป็นค่อยไป ใช้น้ำเสียงนุ่มนวล อย่ากดดันให้ตัดสินใจเร็ว ให้เวลาเตรียมตัวก่อนเปลี่ยนอะไร ตัวอย่างจริง ถ้าเจอเจ้านายสีแดง แล้วเร่งสรุปมาตอนนี้เลย สีเขียวจะเครียดจนทำงานผิดพลาด แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็น ผมขอข้อมูลภายในบ่ายนี้นะ ค่อยๆทำได้เลย เขาจะทำออกมาได้ดีมาก 4. สีน้ำเงิน นักคิด วิเคราะห์ละเอียด เป๊ะทุกจุด ลักษณะเด่น รักความถูกต้อง ตรวจสอบข้อมูลทุกอย่าง รอบคอบ คิดเป็นระบบ จริงจัง จุดอ่อน ช้า เพราะต้องละเอียด ชอบตั้งคำถาม มีมาตรฐานสูงจนคนอื่นกดดัน วิธีพูดกับสีน้ำเงิน เตรียมข้อมูลให้ครบ อย่าใช้เหตุผลลอยๆ อย่าบีบให้ทำเร็ว ต้องมีเหตุผลชัดเจนทุกข้อ ตัวอย่างจริง ถ้าคุณบอกสีน้ำเงินว่า อันนี้ทำทำไปก่อน เดี๋ยวค่อยแก้ เขาจะรู้สึกว่าไร้มาตรฐานมาก แต่ถ้าบอกว่า นี่คือข้อมูลอัปเดต และนี่คือเป้าหมายที่ต้องการผลลัพธ์แบบนี้ เขาจะโอเค แล้วเริ่มทำงานได้ทันที ต่อไปนี้เรามาลองดูวิธีนำประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อนำไปใช้จริงในสถานการณ์ต่างๆ กันครับ 1. ในที่ทำงาน เจอสีแดง ส่งข้อมูลสั้นๆ พร้อมผลลัพธ์ เจอสีเหลือง ให้เขามีเวทีเสนอไอเดีย เจอสีเขียว อย่ากดดัน รีบเร่ง เจอสีน้ำเงิน ส่งข้อมูลครบถ้วนก่อนพูด ในครอบครัว คู่รักสีเหลืองมักจะลืมวันสำคัญ ไม่ใช่ไม่รัก คู่รักสีน้ำเงิน ชอบถาม ไม่ใช่จับผิด แต่อยากเข้าใจ คู่รักสีแดงไม่ชอบพูดเยอะ ชอบแก้ปัญหาทันที คู่รักสีเขียว รักสงบ อย่ากดดันให้เขาตัดสินใจไว ในการขาย ขายให้สีแดง พูดผลลัพธ์ ขายให้สีเหลือง สร้างความรู้สึกสนุก ขายให้สีเขียว เน้นความมั่นคง ขายให้สีน้ำเงิน เน้นข้อมูล ข้อเท็จจริง เมื่อเรารู้สีของแต่ละคน เราจะหยุดตีกัน และเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นแบบทันที วันนี้เราได้เรียนรู้ว่า คนไม่ได้งี่เง่า แต่ต่างกัน ระบบสีสี่สีทำให้เราเข้าใจมนุษย์ได้ง่ายขึ้น การสื่อสารที่ดีคือต้องพูดภาษาของเขา เมื่อเราปรับวิธีคุย ความขัดแย้งจะลดลง ความสัมพันธ์ดีขึ้น ใช้ได้ทั้งเรื่องงาน ครอบครัว ความรัก และการพัฒนาตัวเอง แล้วคุณล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้ คุณคิดว่าตัวเองเป็นสีไหนมากที่สุด และคนที่อยู่รอบตัวคุณ คุณเริ่มมองเห็นสีของเขาบ้างหรือยัง คุณคิดว่าเนื้อหานี้ช่วยทำให้ชีวิตคุณคุยง่ายขึ้นบ้างหรือเปล่า ลองสะท้อนดูนะครับ เพราะการเข้าใจคนคือทักษะที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต วันนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องบอกลากันแล้วนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้ จะช่วยให้ทุกคนใช้ชีวิตง่ายขึ้นอีกนิด เข้าใจคนรอบข้างมากขึ้นอีกหน่อย และพลิกชีวิตของคุณในแบบที่คุณต้องการ อย่าลืมกดติดตามช่องชีวิตมุมกลับ เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ